วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพสำหรับคนที่รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ทั้งในห้องเรียน ที่ทำงาน หรือเวลาเจอคนใหม่ๆ บางครั้งเรารู้สึกว่าไม่กล้าพูด ไม่กล้าสบตา หรือรู้สึกว่าเราไม่ดีพอ ซึ่งจริงๆ แล้ว การพัฒนาความมั่นใจและบุคลิกภาพนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ วันนี้เราจะมาแบ่งปันเคล็ดลับวิธีการง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณสร้างความมั่นใจในตัวเอง ทั้งจากหนังสือและเทคนิคต่างๆ ที่ใช้งานได้จริง ก่อนจะเข้าเรื่องในวันนี้ อยากให้เพื่อนๆ ได้ทำสิ่งสำคัญนิดนึงนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์ที่ช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ฝากกดแชร์ เพื่อแบ่งปันให้คนรอบตัว ได้มาพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การพัฒนาบุคลิกภาพ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง เรื่องแรกเลยคือ การทำความเข้าใจตนเอง จุดเริ่มต้นของการพัฒนาบุคลิกภาพ ก่อนที่เราจะพัฒนาบุคลิกภาพภายนอก เราต้องเริ่มต้นจากการเข้าใจตัวเองจากภายในก่อนค่ะ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าการเข้าใจตัวเองนั้น คือพื้นฐานสำคัญในการสร้างความมั่นใจ หนังสือที่ช่วยในการทำความเข้าใจตนเองได้ดีเล่มหนึ่งก็คือ The Gifts of Imperfection โดยเบรเน่ บราวน์ ซึ่งหนังสือเล่มนี้พูดถึงการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง และใช้มันเป็นพลังในการสร้างความกล้า และความมั่นใจ การยอมรับในตัวเอง เป็นขั้นตอนแรกที่จะช่วยให้เราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราเป็น เคล็ดลับ ลองเขียนบันทึกเกี่ยวกับจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง อย่าเพิ่งสนใจคำวิจารณ์จากคนอื่น จนกว่าจะรู้จักตัวเองดีพอ การรู้ว่าคุณมีคุณค่าในแบบของคุณเองจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้น 2. การฝึกการสบตาและภาษากายที่ดี หนึ่งในวิธีการที่ง่าย แต่ทรงพลังในการเพิ่มความมั่นใจ คือการฝึกสบตา และการใช้ภาษากายที่มั่นใจ การสบตาแสดงให้เห็นว่าคุณ พร้อม และมีความมั่นใจในการสื่อสาร การหลีกเลี่ยงการสบตา อาจทำให้ดูเหมือนว่าเราไม่มั่นใจหรือลังเล วิธีการฝึกก็ไม่ยากค่ะ เริ่มต้นจากการสบตากับคนใกล้ตัวเวลาคุยสัก 3-5 วินาที แล้วค่อยๆ เพิ่มเวลามากขึ้นเรื่อยๆ หนังสือ Presence โดยเอมี่ คัดดี้จะสอนเราถึงวิธีการใช้ภาษากายในการเพิ่มความมั่นใจ คัดดี้กล่าวถึงทฤษฎี Power Posing หรือการใช้ท่าทางที่มั่นใจเพื่อส่งผลต่อความรู้สึกภายในของเรา ถ้าเรายืนหรือเดินในท่าทางที่มั่นใจ สมองของเราจะตอบสนอง และทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นจริงๆ ตัวอย่างเหตุการณ์ ลองนึกถึงเวลาที่คุณต้องพรีเซนต์งาน ถ้าคุณสามารถสบตากับผู้ฟังได้ และมีท่าทางที่มั่นใจคุณจะดูเป็นมืออาชีพ และเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับตัวเองค่ะ 3. การพูดด้วยความมั่นใจ ใช้การฝึกฝนเป็นตัวช่วย การฝึกพูดเป็นอีกขั้นตอนสำคัญค่ะ หลายคนอาจรู้สึกไม่มั่นใจในการพูดต่อหน้าคนอื่นๆ เพราะกลัวว่าจะพูดผิด หรือคนอื่นจะไม่สนใจ แต่จริงๆ แล้ว การฝึกพูดสามารถช่วยให้คุณมั่นใจมากขึ้น ลองฝึกพูดกับตัวเองหน้ากระจก หรือบันทึกวิดีโอตัวเองเพื่อดูว่าคุณสามารถพัฒนาได้ตรงไหน หนังสือ You Are a Badass โดยเจนซินเซโร เป็นหนึ่งในหนังสือที่กระตุ้นให้เรากล้าพูด กล้าแสดงออก และสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง ซินเซโร ชี้ให้เห็นว่า ถ้าเราฝึกฝนตัวเองเรื่อยๆ เราจะพบว่าความกลัว และความกังวลจะลดลงจนเราสามารถพูดออกมาได้อย่างมั่นใจ เทคนิคเล็กๆ หากคุณไม่มั่นใจ เวลาต้องพูดในที่สาธารณะ ลองใช้วิธีการพูดกับเพื่อน หรือครอบครัวที่คุณรู้สึกสบายใจก่อน เพื่อเป็นการฝึกฝน เมื่อคุณทำบ่อยๆ คุณจะรู้สึกว่าการพูดต่อหน้าคนอื่นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด 4. การแต่งตัวเพื่อเพิ่มความมั่นใจ การแต่งตัวมีผลต่อความรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากค่ะ เพราะถ้าคุณรู้สึกดีกับสิ่งที่คุณสวมใส่ มันจะส่งผลต่อการแสดงออกของคุณด้วย หนังสือ The Psychology of Fashion โดย Caroline Mayer พูดถึงการที่การแต่งกาย สามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกและพฤติกรรมของเราได้ ถ้าเราเลือกเสื้อผ้าที่ทำให้เรารู้สึกดี มันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจในการออกไปพบปะคนอื่น 5. การตั้งเป้าหมายเล็กๆ เพื่อพัฒนาไปทีละขั้น การพัฒนาบุคลิกภาพไม่ได้เกิดขึ้นทันทีค่ะ เราต้องเริ่มจากการตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่เราสามารถทำได้ เช่นการกล้าพูดในที่ประชุม การตั้งเป้าหมายเล็กๆ จะทำให้เรามีความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง หนังสือ Atomic Habit โดยเจมส์เคลียร์จะสอนให้เรารู้ถึงความสำคัญของการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ก่อนที่จะไปถึงเป้าหมายใหญ่ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในพฤติกรรมของเราสามารถสร้างผลกระทบใหญ่ได้ในระยะยาว 6. การพัฒนาความคิดจากภายใน สร้างความมั่นใจจากจิตใจที่แข็งแรง สุดท้ายนี้การพัฒนาบุคลิกภาพภายนอกจะไม่สมบูรณ์ ถ้าเราละเลยจิตใจค่ะ เราต้องฝึกฝนจิตใจให้แข็งแรง และมีความคิดเชิงบวก การพัฒนาจิตใจที่ดีจะช่วยให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น หนังสือ Mindset โดย Carol Dweck พูดถึง Growth Mindset หรือแนวคิดที่ว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลา เมื่อเรามีความเชื่อว่าตัวเองสามารถเติบโตและพัฒนาได้ เราจะไม่รู้สึกกลัวความล้มเหลว และกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ สรุปคือ การพัฒนาความมั่นใจในตัวเอง เป็นกระบวนการที่ใช้เวลาและความพยายาม แต่ถ้าคุณทำตามขั้นตอนเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง คุณจะพบว่าตัวเองมั่นใจมากขึ้นทั้งในชีวิตส่วนตัว การทำงาน และการพบปะผู้คนใหม่ๆ อย่าลืมว่าทุกคนมีความสามารถและศักยภาพในตัวเอง เพียงแค่เราต้องให้เวลากับตัวเองในการเติบโต ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณได้รับแรงบันดาลใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง vLife นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ